สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าพอเราอดนอนมากๆ เนี่ย ร่างกายมันเหมือนจะทวงคืนเลยนะ ต้องนอนชดเชยให้ได้ ไอ้ความรู้สึกง่วงๆเพลียๆที่เราเรียกว่าหนี้การนอนเนี่ย เออ เคยสงสัยไหมครับว่า สมองส่วนไหนกันนะ ที่มันคอยนับคอยจด ว่าเราติดหนี้เท่าไหร่แล้ว แล้วก็กระตุ้นให้เราต้องไปนอนใช้หนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์เองก็สงสัยเอ่อพยายามหาคำตอบมานานแล้วเหมือนกัน ล่าสุดเลยนะคะ มีงานวิจัยชิ้นใหม่ที่น่าสนใจมากจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ค่ะ เขาอาจจะเจอคำตอบเบื้องต้นแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเขาไปเจอสิ่งที่อาจจะเป็นเอ่อคล้ายๆมิเตอร์วัดหนี้การนอนในสมองของหนูทดลองอะค่ะ
โห มิเตอร์วัดหนี้การนอนเลยเหรอครับ ฟังดูน่าสนใจมากเลย งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าครับว่า นักวิทยาศาสตร์เขาไปเจออะไรกันแน่
ได้เลยค่ะ คือทีมวิจัยเนี่ยนะคะนำโดยดรมาร์ควู เขาใช้เทคนิคหลายอย่างเลย ทั้งสารติดตาม แล้วก็เทคนิคที่เรียกว่า chemogenetics ค่ะ ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ มันก็เหมือนกับการที่เราสร้างรีโมทคอนโทรลเข้าไปควบคุมเซลล์สมองบางกลุ่มได้นะคะ
อ๋อ เหมือนมีรีโมทสั่งเซลล์สมองได้เลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาก็ไปศึกษาเซลล์ประสาทในบริเวณต่างๆ ที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับการนอนหลับ
ครับ แล้วเขาพุ่งเป้าไปที่ส่วนไหนเป็นพิเศษครับ
จุดที่เขาค้นพบเรื่องสำคัญเลยนะคะ อยู่ในบริเวณที่เรียกว่า thalamic nucleus ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทาลามัสอีกที
Thalamic nucleus
ใช่ค่ะ พอเขาใช้เทคนิค chemogenetics ไปลองเปิดสวิตช์กระตุ้นให้เซลล์ประสาทในบริเวณนี้ทำงานมากขึ้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
คือ หนูมันหลับไปเลยหรือเปล่าครับ
เกือบใช่ค่ะ แต่มันซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อย คือพบว่าหนูใช้เวลาในการนอนหลับระยะไม่ฝันหรือนอน REM sleep นะคะ เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลย เกือบจะสองเท่าเมื่อเทียบกับตอนที่ไม่ถูกกระตุ้นนะคะ
โห เกือบสองเท่า แสดงว่าตรงนี้สำคัญมาก แต่มีจุดที่น่าสนใจกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ ที่ว่ามันไม่ได้หลับทันที
ใช่เลยค่ะ จุดนี้แบบน่าทึ่งมาก คือการกระตุ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้หนูหลับปุ๊บไปเลยนะคะ แต่กลับทำให้หนูใช้เวลาเตรียมตัวเพื่อนอนนานขึ้น อย่างเช่นเออมันจะไปทำความสะอาดตัวเอง หรือว่าไปจัดรังนอนของมันนะคะ
อ้าวเหรอครับ เหมือนคนเลยนะที่แบบว่าต้องแปรงฟันเปลี่ยนชุดจัดหมอนอะไรแบบนี้ก่อน
ใช่เลยค่ะ พฤติกรรมคล้ายกันมาก ซึ่งตรงเนี้ยมันชี้ให้เห็นว่าเซลล์ประสาทใน thalamic nucleus เนี่ย บางทีหน้าที่หลักของมันอาจจะไม่ใช่การสั่งให้นอนหลับ sleep โดยตรง แต่อาจจะเป็นการกระตุ้นความรู้สึกง่วง sleepiness มากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนกับว่ามันไปเพิ่มดีกรีความง่วงให้สูงขึ้น จนร่างกายแบบว่า โอเค พร้อมแล้วค่อยนอนจริง
น่าจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คือมันสร้างความรู้สึกอยากนอนไม่ใช่สั่งให้นอน
ๆ แล้วเขามีการทดลองอย่างอื่นเพื่อยืนยันแนวคิดนี้อีกไหมครับ แบบว่าลองทำตรงกันข้ามดู
มีค่ะ มีค่ะ เขาก็คิดเหมือนกัน คือถ้ากระตุ้นแล้วมันง่วงมากขึ้น แล้วถ้ายับยั้งล่ะ เขาก็เลยทดลองยับยั้งการทำงานของเซลล์ประสาทใน thalamic nucleus ของหนูที่ถูกทำให้อดนอนค่ะ คือปกติหนูอดนอนมันต้องง่วงมากๆใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วผลเป็นยังไงครับ พอยับยั้งเซลล์กลุ่มนี้
ผลก็คือ หนูที่ถูกยับยั้งเซลล์กลุ่มนี้ แสดงอาการง่วงน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ มันจะดูตื่นตัวมากขึ้น ไม่ค่อยไปยุ่งกับการเตรียมรังนอนเท่าไหร่
อือหือ ชัดเจนเลย
และที่สำคัญนะครับ ระยะเวลาการนอนหลับแบบไม่ฝัน หรือ non-R E M sleep เนี่ย ลดลงไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับหนูกลุ่มควบคุมที่อดนอนเหมือนกัน แต่ไม่ได้ถูกยับยั้งเซลล์ค่ะ
เอ๊ะ แต่ลดลงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เหรอครับ ตอนแรกที่กระตุ้นแล้วนอนเพิ่มเกือบเท่าตัว นึกว่าพอยับยั้งแล้วมันจะลดฮวบไปเลย ใช่ค่ะ ตรงนี้น่าสนใจเหมือนกัน คือมันลดลงก็จริงแต่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะบอกเราได้ว่าถึงแม้เซลล์กลุ่มนี้จะสำคัญมากๆนะคะ แต่มันก็คงไม่ใช่กลไกเดียวทั้งหมดที่ควบคุมเรื่องหนี้การนอนและการนอนชดเชย น่าจะมีส่วนอื่นๆในสมองหรือปัจจัยอื่นๆที่ทำงานร่วมกันอยู่ด้วยค่ะ
เป็นไปได้ครับ สมองมันซับซ้อนจริง ๆ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เขายังพบอีกอย่างที่น่าสนใจ คือเซลล์ประสาทกลุ่มนี้เนี่ยมันจะทำงานเองโดยอัตโนมัติเลยเมื่อหนูอยู่ในภาวะอดนอน คือยิ่งตื่นนานขึ้นอดนอนนานขึ้น เซลล์พวกนี้ก็จะยิ่งทำงานมากขึ้นมากขึ้น
อ๋อ เหมือนเป็นเซ็นเซอร์จริง ๆ ด้วย พออดนอนปุ๊บ มันก็เริ่มทำงาน
ใช่ค่ะ แล้วพอหนูได้นอนหลับพักผ่อนไปแล้ว การทำงานของเซลล์พวกนี้ก็จะค่อยๆลดลงลดลงตามไปด้วยค่ะ
เข้าใจภาพเลยครับ เหมือนกับว่า thalamic nucleus นี่เป็นศูนย์กลางคอยจับสัญญาณว่า โอเค ร่างกายเริ่มติดหนี้การนอนแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆ ปรับระดับความง่วงขึ้น เพื่อกระตุ้นให้เราไปนอนชดใช้หนี้เพื่อฟื้นฟูร่างกาย
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลยค่ะ ซึ่งถ้าหากว่ากลไกการทำงานของสมองแบบนี้มันมีคล้ายๆกันในมนุษย์ด้วยนะคะ การค้นพบนี้ก็อาจจะมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ อาจจะนำไปสู่แนวทางการพัฒนาวิธีรักษาโรคที่เกี่ยวกับการนอนหลับผิดปกติได้ในอนาคต
เช่นอะไรมั่งครับ
ก็อย่างเช่นโรคนอนไม่หลับ หรืออาจจะตรงกันข้ามเลยคือโรคลมหลับ narcolepsy ที่ผู้ป่วยจะรู้สึกง่วงนอนมากผิดปกติตลอดเวลานะคะ ถ้าเราเข้าใจกลไกการสร้างความง่วงนี้ได้ดีขึ้น ก็อาจจะหาวิธีปรับแก้ได้ตรงจุดมากขึ้น
ฟังดูมีความหวังมากเลยนะครับ แต่แน่นอนว่าอันนี้ยังเป็นแค่การศึกษาในหนูทดลองใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นข้อจำกัดสำคัญที่ต้องย้ำกันเสมอเลยค่ะว่า งานวิจัยนี้ทำในหนูทดลอง เรายังไม่สามารถสรุปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีวงจรสมองแบบเดียวกันนี้ทำงานเหมือนกันเป๊ะๆในมนุษย์หรือไม่นะคะ
ครับครับ ต้องระมัดระวังในการตีความ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องผลกระทบในระยะยาวด้วย อย่างที่นักวิจัยท่านอื่น อย่างดรวิลเลียม จาริอาโนจากสแตนฟอร์ดเนี่ยเขาก็ให้ความเห็นไว้นะคะ ว่าเรายังไม่รู้ว่าการไปกระตุ้นหรือยับยั้งเซลล์สมองส่วนนี้เป็นเวลานานๆเนี่ย มันจะมีผลข้างเคียงอะไรอย่างอื่นตามมาหรือเปล่า
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไป
แน่นอนค่ะ
เอาล่ะครับ ถ้าให้สรุปสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ งานวิจัยล่าสุดชิ้นนี้ได้ชี้เป้าไว้ที่บริเวณสมองส่วนที่เรียกว่า thalamic nucleus ในหนูทดลอง ว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกลไกสำคัญ หรือเป็นมิเตอร์ที่ร่างกายใช้ในการติดตามหนี้การนอน และก็กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกง่วง เพื่อนำไปสู่การนอนหลับชดเชย
ใช่ค่ะ นับว่าเป็นความก้าวหน้าที่น่าสนใจมาก ๆ ในการทำความเข้าใจพื้นฐานทางชีววิทยาของการนอนหลับเลยค่ะ แม้ว่าจะยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาในคนเรานะคะ
ครับผมก็นับเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆครับ ทีนี้ก่อนจะจากกันไป ผมมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายนิดนึงครับ คือนอกจากเรื่องวงจรสมองที่เราเพิ่งคุยกันไปเนี่ย มันน่าจะมีปัจจัยอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่อาจจะอธิบายได้ว่าทำไมความรู้สึกต้องการนอนชดเชย หรือว่าความทนทานต่อการอดนอนของแต่ละคนเนี่ยมันถึงต่างกันได้ บางคนอดนอนนิดเดียวก็ไม่ไหวแล้ว แต่บางคนที่ดูเหมือนจะอึดกว่าเยอะเลย ปัจจัยอื่นนอกจากสมองส่วนนี้มันคืออะไรได้บ้าง